พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง
สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมนับแต่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานร่วงแล้วจนถึงปีนี้เป็นปีพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระวัสสานับตั้งแต่มหาพุทธปรินิพพานตรงกับปีมหาพุทธชยันตี สองพันหกร้อย พระวัสสาขอเวไนยสัตว์ทั้งหลายพึงกำหนดนับรับรู้ไว้ด้วยประการฉนี้
รายการนี้เป็นรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ดำเนินรายการโดยนามรูปสิริพรวงชัยหรือในช่างแมวนะคะ ในช่างก็มาพบท่านผู้ฟังตามเคยนะคะก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะที่กำลังรับฟังรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะคะ วันนี้ก็ ได้นิมนต์พันเตสองรูปเข้ามาร่วมรายการนะคะคือท่านพันเตญาณพลโพธิและท่านพันเต ทิตธนโพธินะคะกราบนมัสการค่ะท่านพันเตนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องขอท่านพันเต ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ กฐินต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ท่านผู้ฟังที่เป็นเจ้าของกฐินนะคะหรือ ผู้ที่จะเตรียมไปทำ กุศลเกี่ยวกับงานกฐินเนี่ยนะคะก็จะได้ฟังข้อมูลอันนี้แล้วท่านก็จะได้กุศล มากๆนะคะถ้าท่านทำถูกต้องตามพุทธบัญญัตินะคะนิมนต์ค่ะ
เจริญพรโยมในช่างแมวแล้วก็ ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน วันนี้เราก็จะมา เรียกว่ามาหาความรู้เรื่องการสร้างกุศลยังไงให้ได้กุศลมากๆเลย เพราะอะไรเพราะว่ากฐินเนี่ย นานๆเนี่ยจะทำได้ครั้งหนึ่งปีหนึ่งครั้งเดียวเอง แล้วจะทำยังไงให้ได้บุญกุศลมากๆเนี่ย โยมต้องรู้ว่าอันนี้เป็นเรื่องของพระวินัยนะที่พระองค์ได้ได้ตรัสไว้เนี่ยคือกฐินเนี่ยจะอยู่ในพระวินัย พระวินัยสำคัญยังไง พระวินัยก็คืออายุของพระพุทธศาสนา ถ้า คือว่าวินัยเนี่ยจะอันตรธานไปก่อนเลยในพระไตรปิฎกที่มีสามปิฎกที่มีพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม พอพระวินัยเสื่อมไปเนี่ย จะเสื่อมไปเรียกว่าเป็นปิฎกแรกเลยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราละทิ้งพระวินัยเนี่ยอายุศาสนาก็จะ สั้นลงเรื่อยๆนั่นเองที่ว่าอยู่ถึงห้า ห้าพันปีเนี่ย ตอนนี้เราก็พอเห็นแล้วว่ามันเริ่มมีการสอดแทรกอะไรที่ไม่ใช่พระธรรมวินัยเข้ามาเนี่ยศาสนาเราก็รู้สึกทำให้คนเนี่ยสับสนว่าเอ๊ะนี่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า เราเนี่ย ย่อหย่อนเรื่องพระวินัยกันมากเลยโดย เอาความรู้สึกทางโลกเอาความสบายทางโลกเนี่ยเข้ามา มาเรียกว่ามาประยุกต์มาปรับเปลี่ยนพระวินัยของพุทธองค์ เพราะพระวินัยของพุทธองค์เนี่ยจะไม่มีเขาเรียกว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่ไม่ ไม่สามารถที่จะปรับปรับเปลี่ยนได้พระพุทธองค์ตรัสทุกคำเนี่ยพระองค์มีเหตุผลมีที่มาที่ไปเหมือนอธิบายตั้งแต่ ชช่วงที่แล้วว่าว่าทำไมถึงมีพระกฐินทำไมพระจะต้อง ครองกฐินยังไงเนี่ยเป็นพระวินัยที่พระองค์ตรัสไว้เพื่ออะไรเพื่อว่า จะให้เรารู้ว่าจะทำกุศลยังไงถูกต้องมีเหตุมีผลทั้งหมดแต่เราทางโลกเนี่ยเราไม่ค่อยได้สนใจกันไม่ค่อยให้ความสำคัญ เราก็ละทิ้งพระวินัยกันฝากไว้แก่พระ พระภิกษุเท่านั้น เพราะว่าเพราะว่าภิกษุท่านไม่สิกขาท่านไม่เอาความรู้ทางพระไตรปิฎกมาบอกเอาความรู้ทางโลกเอาความรู้ที่ท่านคิดเอาเองบ้างหรือทำตามอาจารย์ท่านมาบ้างเนี่ยก็มาสอน ประชาชนประชาชนก็ฆราวาสก็เลยนึกว่าอันนี้ใช่แล้วคำสอนพุทธองค์ มันก็เลยทำให้ ศาสนาเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ย่อหย่อนในพระวินัยกันมาก โดยเฉพาะ สังคมในเมืองหรือยุคปัจจุบันเนี่ยกระแสสังคมเนี่ยมันเข้ามาทำให้ เรียกว่าย่อหย่อนพระวินัยกันมากเลยด้วยเหตุที่ว่าเราไม่ค่อยได้รักษาพระธรรมวินัยนั่นเอง ทำไมถึงบอกว่าพระวินัยสำคัญเวลา ที่ว่าปฐมสังคายนาเนี่ย ครั้ง ปิฎกแรกเลยที่ที่สังคายนา ที่มีพระมหาอานนท์พระมหากัสสปะ กลุ่มของพระอรหันต์ที่ ที่ทำสังคายนาเนี่ย ก็ว่าจะพิจารณาปิฎกไหนก่อน ก็ก็เลยตกลงกันว่าต้องเป็นพระวินัยเห็นนะสำคัญมากเลยเอามา พิจารณาเป็นทำสังคายนาก่อนเลยเป็นปิฎกแรก เพราะว่าเป็นอายุพุทธศาสนาจริงๆ พระวินัยเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันรักษาเป็นสิ่ง ที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ พุทธศาสนาเลยพระวินัยเนี่ยเป็นข้อ บังคับที่ต้องทำอย่าง ตรงไปต้องเรียกว่าเคร่งครัดเลย อันนี้เราก็กลับมาถึงเรื่องกฐินที่ว่ากฐินนี่เป็นพระวินัย อาจจะจะทวนให้นิดนึงว่ากฐินคืออะไรกฐินไม่ใช่เงินนะโยมเนี่ยขอย้ำเลยว่ากฐินเนี่ยเป็นผ้าพิเศษ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงพุทธานุญาตเฉพาะกฐินกาล ในปีหนึ่งเนี่ยมีเขตกฐินเพียงหนึ่งเดือน ตั้งแต่วันออกพรรษาแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ตามศัพท์กฐินก็คือไม้สะดึง ไม้แบบสำหรับตัดจีวร นึกภาพง่ายๆว่าเวลาโยมเหมือนกับโยมปักปักผ้า หรือปักชื่อต่างๆเนี่ยก็จะมีไม้สะดึงสะดึงกลมๆที่โยมใช้กันเนี่ยแต่นี้จะเป็นแต่นี้ของสมัยพุทธกาลจะเป็นสี่เหลี่ยมจะเป็นไม้สองชั้นที่ เวลาเราจะตัดผ้าเนี่ยเขาจะเอามาเอาไอ้ไม้สองอันเนี่ยมาอัดกรอบให้มันตึงและเวลาเย็บเนี่ยจะได้ สวยงามและเรียบร้อย ในทางพระวินัยเนี่ยเขาเรียกว่าสังฆกรรม เป็นสังฆกรรมอย่างหนึ่งของพระพระภิกษุ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบรมพุทธานุญาตให้แก่พระภิกษุสงฆ์ห้ารูปขึ้นไป ห้ารูปขึ้นไปนะซึ่งอยู่ในวัดเดียวกันแล้วก็จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสสามเดือน สามเดือนก็นับตั้งแต่เข้าพรรษาคือตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดโดยไม่ขาดพรรษาเลย ทั้งห้ารูปนี้ไม่ไม่มีไม่มีองค์ใดองค์หนึ่งขาดพรรษาเลยนะ เพื่อแสดงถึงความสามัคคีของพระภิกษุสงฆ์ โดยพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาเนี่ยก็พร้อมใจกันมอบผ้าไตรจีวรผ้าไตรจีวรมีอะไรบ้างก็มี อันตรวาสกังมีคือพระสบง อุตราสังคังก็คือจีวรแล้วก็สังคติที่เราเห็นคือผ้าพาดบ่านั่นเอง อ่าก็บังเกิดขึ้นกับพระสงฆ์เนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าเรียกว่าผ้าพระกฐิน แล้วก็ผู้ที่รับผ้ากฐินเนี่ย อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าต้องรู้ว่าต้องรู้ธรรมถึงแปดประการ ถึงจะเป็นผู้ที่รับเป็นเรื่องเป็นองค์ของกฐินได้ก็คือต้องรู้บุพกรบุพกิจมีเจ็ดประการมีอะไรก็มีซักผ้ากะผ้าตัดผ้าเนาผ้าเย็บผ้าย้อมผ้า ปินทุกับปะผ้า ดูรายละเอียดเดี๋ยวก็จะค่อยๆแจ้งให้โยมได้ฟังว่าทำไมจะต้องเนาต้องเย็บต้องปินทุ ข้อสองคือรู้จักถอนไตรจีวร ข้อสามรู้จักอธิษฐานไตรจีวร ข้อสี่รู้จักกรานกฐินข้อห้ารู้จักมาติกาคือหัวข้อแห่งการที่กฐินจะเดาะยังไง ข้อหกรู้จักปริโภทกังวลเป็นเหตุยังไม่เดาะกฐิน ข้อเจ็ดรู้จักการเดาะกฐินข้อแปดรู้จักอานิสงส์กฐินได้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย นะอันนี้พอถ้ามีองค์คองสำเร็จรู้แล้วว่าอันนี้มีต้องรู้ข้อธรรมแปดข้อแล้วเนี่ยคราวนี้ก็ดำเนินการ กฐินได้ก็คือเป็นเรื่องของสังฆกรรม แม้ได้ว่าในปัจจุบันเนี่ย เจ้าภาพถวายผ้ากฐินเสร็จรูปก็ตามแต่ว่าภิกษุองค์ของกฐินเนี่ย ต้องรู้บุ เรียกว่ารู้รู้ธรรมแปดประการนี้ถ้าไม่รู้ธรรมแปดประการเนี่ย อานิสงส์กฐินเนี่ยก็จะน้อยลง ดังนั้นจำเป็นเลยต้อง เวลาเราไป จะเป็นเจ้าภาพของจะเป็นเจ้าภาพที่จะถวายผ้าพระกฐินเนี่ย ก็ต้องไปถามเจ้าวาดว่ามีพระภิกษุเนี่ยรู้ธรรมแปดประการนี้ไหมอันเนี้ยจะทำให้อานิสงส์กฐินเนี่ยจะมีมาก เป็นสิ่งสำคัญเลยเป็นเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการสร้างกฐิน พูดพูดถึงกฐินมาก็ นานแล้วคราวนี้จะบอกว่าเอ๊ะปฐมเหตุมายังไงที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วคือสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็เกิดที่ที่พระเชตวัน อันนี้พันเตก็จะอัญเชิญก็ว่าในพระไตรปิฎกมาว่าเป็นภาษาบาลีสั้นๆว่าทำไมถึงพระเจ้าถึงอนุญาต ในในพระไตรปิฎกก็บอกว่า นมัตถุสัทธา เชตวเนวิหรันโตติงสปาวยะภิกขูจีวเรหิ มิคตกระเลหิ กฐินะฐานัง อนุญญาตาเห็นนะมีคำว่าอนุญาตเนี่ยอนุญญาตาเนี่ยนี่คือพระพุทธองค์เนี่ยได้อนุญาตเพื่ออะไรเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้อานิสงส์ของกฐิน ปฐมเหตุกฐินก็อยู่ในเขาเรียกพระวินัยเป็นกฐินขันธะเนี่ยพระวินัย ถ้า อ่านพระวินัยก็จะเจอเลย เรื่องของกฐินเป็นข้อที่บัญญัติไว้เลยว่ากฐินมีวิธีการยังไงทำยังไงถึงจะเกิด กฐินครบองค์กฐินกฐินไม่ดอกกฐินถึงจะสมบูรณ์ อันนี้ก็อยู่ในพระวินัย อรรถกถาแปล เล่มเล่มที่ห้ามหาวรรคถ้าเผื่อใครสนใจจะไปหารายละเอียดเนี่ยก็ไปอ่านเปิดอ่านได้ของฉบับมหามกุฏวิทยาลัย เล่มที่เจ็ด หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ความว่าสมัยนั้นนะพระพุทธเจ้าเนี่ยประทับณ พระเชตวัน มหาวิหารอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีแคว้นโกศล เราก็คงได้คุ้นชื่อกับพระมหาเชตวันที่ที่เคยเล่าประวัติว่าก่อนจะสร้างเนี่ยท่าน ท่านอนาถปิณฑิกะเนี่ยต้อง ใช้เงินถึงห้าสิบสี่โกฏที่จะไปซื้อที่ ที่จะสร้างวัดต่างๆเนี่ยใช้เงินถึงห้าสิบสี่โกฏห้าสิบสี่โกฏก็คูณกับอีกสิบก็คืออะไร ห้าร้อยสี่สิบล้านเองเยอะมากฉันใช้เงิน คือใช้เงินกหาปณะเนี่ยเป็นเป็นเงินเนี่ยปูจนเต็มที่ที่จะซื้อเนี่ยถึงจะได้ ตรงรายละเอียดก็คงจะ คุ้นๆกันบ้างแล้วถ้ามีเวลาก็จะจะกลับมาอธิบายเรื่องการที่ว่า ถ้าชั่วโมงใดชั่วโมงหนึ่งว่างๆอาจจะมาอธิบายพระสูตรว่าโอ้สนุกเรื่องที่ท่านอนาถปิณฑิกะเนี่ยมาถวายวัดสร้างวัดเนี่ย ครั้งนั้นนะพระพระภิกษุภัททวัคคีสามสิบรูป ซึ่งพระภิกษุภัททวัคคีเนี่ยเคยพบพระพุทธเจ้ามาสมัยก่อน สมัยพรรษาแรกเลย ซึ่งได้เจอพระพุทธเจ้าแล้วแล้วก็ขอ ขอบวช พระเจ้าก็บวชให้เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระภิกษุทั้งสามสิบรูปเนี่ยคือระดับภูมิธรรมเนี่ย เป็นระดับพระอริยะทั้งนั้นเลย คือระดับพระโสดาบันถึงพระอนาคามี เป็นชาวเมืองปาไถยรัฐ ล้วนถือ อรัญญกะธุดงค์คือถือการอยู่ป่าเป็นวัด รักษาอย่างเคร่งครัดเลยเพราะว่าท่านเป็นพระอริยะท่านทำแบบ รู้ว่าตรงไหนเป็นกุศลแล้วก็ เรียกว่าเหมือนกับอธิษฐานมาตั้งแต่ชาติก่อนๆคือ คนที่จะพบพุทธองค์ได้เนี่ยต้องบำเพ็ญมาก็เรียกว่า นาน นับอสงไขยชาติเลยถึงจะมาได้บรรลุในยุคของพุทธพุทธองค์เนี่ยคือบำเพ็ญมาร่วมกันหรืออธิษฐานจิตมาว่าอยากจะสำเร็จด้วยวิธีนี้ สังเกตว่าแต่ละองค์เนี่ยจะสำเร็จต่างๆกันเพราะว่า อธิษฐานมาต่างกันแล้วก็บำเพ็ญมาต่างกัน คือการถือ ธุดงควัตรเนี่ยก็มีอะไรบ้างคือถือการอยู่ป่าเป็นวัด บิณฑบาตธุดงค์ถือบิณฑบาตเป็นวัด แล้วก็การครองผ้าสามผืนสาบาลีก็ว่า ติจีวริกะธุดงค์เป็นวัดเลย